นี้เรามาอยู่กับ Petch Palong แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา เปลี่ยน สายพาน Aerox นะฮะ เปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนเม็ด แล้วก็จะมีพลาสติกตัวประคองชามนะครับ มาดูกันว่าเราจะทำกันยังไงเนาะ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูของกันก่อนนะครับ ชิ้นแรกที่จะเปลี่ยนก็คือสายพานชุดนี้ครับ ก็เป็นของ Yamaha เลยนะครับ ชิ้นที่สองที่จะเปลี่ยนนะครับ ก็คือตัวพลาสติกประคองชามตัวนี้นะฮะ ชื่ออย่างเป็นทางการเขาเรียกว่าตัวเลื่อนประกับตุ้มน้ำหนักแรงเหวี่ยงนะครับ มันจะมีสามตัวครับตัวนี้หนึ่งชุด ต่อมาก็จะเป็นเม็ดนะครับ คือตอนนี้ผมใช้ สิบเอ็ด กรัม สาม เม็ดนะครับ แล้วก็ สิบสาม กรัม สาม เม็ด ปรากฏว่า มันใช้รอบสูงไปนะฮะ ผมไม่ไม่ถูกใจเท่าไหร่ ก็เลยว่าจะเพิ่ม จาก สิบเอ็ด กรัม สาม เม็ด มาเป็น สิบสอง กรัม สาม เม็ดนะครับ เรื่องนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนชอบแบบ ให้เครื่องรอบสูงๆ จะได้มีแรงเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าผมว่า รอบมันสูงไปไม่ชอบนะครับ เปลืองน้ำมัน อันดับแรกไหนๆก็ต้องถอดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดชุดกรองออกด้วยนะครับ แล้วก็เอากรองไปดูซิมันสกปรกไหมนะ แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อกรองมาเปลี่ยนนะวันนี้ <laughs> ว่าเพิ่งเปลี่ยนไปตอนรอบที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ พอเราถอดชุดกรองเสร็จปุ๊บเราก็จะถอด ชุดครอบตัวนี้ได้นะครับ ง่ายขึ้นนะ จริงๆมันก็ถอดได้อยู่หรอกถ้าไม่ถอดนะเอส่วนกรองก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นน็อตที่จะอยู่รอบๆนะ ใช้ไขควงนะครับ ดูสภาพนะครับ นี่ขนาดเพิ่งเปลี่ยนมานะนี่ <laughs> มันเป็นคราบน้ำมันนะครับ น้ำมันไอ้น้ำมันจากเครื่องเรานะ อันนี้เป็น สภาพปกตินะฮะ อันนี้พอเรามาถอดฝาครอบนะครับ เราก็จะเห็นน็อตอยู่ด้านในก็จะเป็นเบอร์แปดนะครับ รอบๆเลยนะครับ ก็ถอดให้หมดนะครับ แล้วก็จะมีเบอร์สิบตัวหนึ่งที่ ยึดกรองอยู่ตรงนี้นะครับ สองตัวนะ ฝั่งนี้ด้วย นี่ก็ถอดฝามาเรียบร้อยนะครับ ก็ดูลูกปืนตัวนี้ด้วยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แต่นี้ยังอยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่ได้คลอนไม่ได้สั่นนะครับ หมุนลื่นดีอยู่นะครับ แต่ว่ากรอง ฟองน้ำนี่ดำมากครับ <laughs> คงต้องเอาไป ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะซะหน่อยนะครับ ก็ใช้น้ำผงซักฟอกทำความสะอาดได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถอด ตัวชามตัวนี้นะครับ ก็เราจะมีเครื่องมือพิเศษคือตัวนี้นะครับ เป็นตัวล็อกชามนะครับ อันนี้ก็ซื้อมา ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ เอามาโมนิดหน่อย เพราะว่า มันแคบไปสำหรับตัวชาม Aerox นะ ผมก็ ตะไบตรงนี้ออกหน่อยนึงนะ ให้มันอ้าได้กว้างขึ้นนะครับ ประแจขันออกนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับโอเค อันนี้เป็นชุดเม็ดที่ผมเอามาใส่นะครับ อันนี้คือเม็ดเดิมนะครับ สิบสาม กรัม อันนี้เป็นเม็ดที่ รอบที่เรามาใส่คือ สิบเอ็ด กรัมนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะเปลี่ยนก็คือตัวนี้นะครับ มันเริ่มเก่าแล้วนะ ถ้าเราใส่ กลับข้างนะครับ มันก็จะเข้าไม่ได้เห็นไหม ติด เนี่ย มันต้องใส่ด้านนี้ มันถึงจะเข้าได้สุดนะครับ เรามาดูเทียบของเก่าของใหม่นะครับ จะเห็นว่าของเก่ายังหลวมนะครับ ยังหลวมนะครับ ว่ามันสั่นได้ด้วย ก็แก๊กก็แก๊กนะครับ แต่ของใหม่เนี่ยฟิตเลยนะครับ แน่นกำลังดี อะไรหลวมๆเราก็เอาออกไปนะครับ แน่นอนว่าเราชอบอะไรที่มัน ฟิตกำลังดีนะครับ หลวมไปมันก็ไม่ฟินนะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะถอดชุดชามคัดออกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นผ้าคลัตช์ เหลือเยอะอยู่นะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ส่วนสายพานนะครับ วันนี้เรามาดูด้านบนเนี่ยเป็นของเก่าด้านล่างเป็นของใหม่นะ ก็ดูความต่างของของใหม่ก็จะดูแบบขาวๆหน่อยนะตรงกลาง ส่วนมุมนะครับจะเห็นว่า ของเก่านะครับ ด้านในจะสึกเยอะกว่า จะเอียงเยอะกว่าของใหม่หน่อย อาจจะเพราะมันใช้งานมานานแล้วมันก็สึกไปตามสภาพนะครับ ขอบๆก็จะดูยุ่ยๆหน่อยนะครับ ด้านในตัวนี้ก็จะ ดู ไม่แน่ใจว่าจะเห็นมิติไหมเนี่ย อันนี้มันจะเอียงเทเยอะกว่าของใหม่ครับ แล้วก็ความเหนียวเนี่ย แน่นอนนะของใหม่เหนียวกว่าหนึบกว่านะครับ ตัวแกนแล้วก็เติมจาระบีเข้าไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวชุดคลัตช์นะครับ ข้างในนี้มันจะมีลูกปืนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเติมจาระบีให้เขาสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะบีบสายพานให้มันลงไปลึกๆหน่อยนะ วิธีของผม ผมทำคนเดียวนะครับ ก็จะไม่มีคนช่วย ก็จะใช้ ขาตั้ง นะครับ เกี่ยวสายพานไว้นะครับ แล้วก็บีบพร้อมดึงนะครับ นี้ สายพานก็จะเข้าไปลึกกันนะครับ นี่ก็ใส่ได้เลย ชึบ ต่อมานะครับ เราก็จะใส่ชุดเม็ดนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้ ด้านในนี้ผมก็จะเติมจาระบีให้เขาหน่อยนะครับ เพราะมันเสียดสีกันตลอดเวลานะ เราใส่ไป ลักษณะนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาไขตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ ในคู่มือระบุว่า สี่สิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ มาดู ในคู่มือก่อนนะครับ ในคู่มือ ก็ระบุว่า สี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ เสร็จเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้เครื่องหมุนนะครับ แล้วก็จะดูว่าสายพานมันจะเข้าที่เข้าทางหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะ สายพานก็เข้าที่เข้าทางดี ต่อมาก็เตรียมประกอบ ส่วนที่เหลือนะครับ นี่ก็คือ กรองอากาศที่ไปล้างมาแล้วนะครับ นี่ก็ยังชื้นๆอยู่นิดหน่อยนะ แล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าใครสามารถเป่าได้ก็เป่าไปนะครับ อันนี้ขอให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ เวลาใส่ตรงนี้มันจะมีแกนอยู่นะ ที่ไปเสียบเข้าลูกปืนนะครับ ก็เน้นตรงนี้ให้มันเข้าก่อนนะครับ มันตรงอื่นมันก็จะใส่ง่ายแหละ
ที่เหลือก็ใส่น็อตรอบๆนะครับ
ขั้นตอนการใส่กรองนะครับ ก็เอาตัว แผ่นกรองนะครับ มาประกบกับตัวฝาก่อน นี่ มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ เราค่อยเอามาประกอบกลับเข้าไป ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ เป็นไกด์สำหรับคนอยากทำเองนะ ไม่ต้องไปเปลืองตังค์จ้างช่าง <laughs> โอเค ถ้ากันก็แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ มีอะไรจะลงให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดี บ๊ายบายจ้า ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่รับข่าวสารเวลาลงคลิปใหม่ด้วยนะครับ อ๋อ อย่าลืมติดตามทาง Facebook และ YouTube ของเราด้วยนะครับ